<laughs> เจ้าหมาขี้เลื้อนขนของแกเหมาะที่จะทำวิกผมให้กับฉันแกจะดิ้นอะไรนักหนาฮะเจ้าหมาขี้เลื้อนดิ้นอยู่ได้ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาจะมีสองขาแม่ของเราให้จำเอาไว้เดี๋ยวโตไปเป็นสัตว์สี่เท้าเป็นไงล่ะเจ้าหมาขี้เลื้อนกลายเป็นหมาเกรียนเลยเอียดเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเราไปดูหน่อยดีกว่าเอ๊ะแกจะดิ้นอะไรนักหนาฮะเจ้าหมาเกรียนแกอยู่ที่นี่ก่อนละกันใครก็ได้ช่วยผมที ช่วยผมทีครับแย่แล้วยายแก่นั่นทำร้ายหมาน้อยอีกแล้ว <laughs> วิกผมเนี่ยแหละจะทำให้ฉันสวยที่สุดในซอยฉันจะถอดวิกผมเก่าออกมาลองใส่วิกผมใหม่ที่ทำมาจากเส้นขนหมาอุ้ยตายพอลล่าชัดๆลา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  <laughs> มีความสุขจริงๆเลยยายแก่นั่นนิสัยไม่ดีจริงๆเลยเราจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะกรฟี่ กรฟี่ จังหวะที่นอนอยู่นี่แหละนี่ ค่อยๆค่อยๆดึงมาอึบอึบนั่นไง อึด อุ้ยทำไมรู้สึกหนาวหัวจังเลยว้ายตะเพหัวฉลาดอ้า เงือสมน้ำหน้าดิเด้อันนี้ว้ายมาแล้วเออเพนก่อนดีกว่าแกตายเจ้าแมวบ้า เออขอโทษด้วยครับยายผมไม่ได้ตั้งใจ แกตั้งใจ ที่แกเข้ามาในบ้านของฉันเพราะแกจะขโมยวิกของฉันใช่ไหม เปล่าเลยค่ะผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้คิดจะขโมยที่นี่สินะหลังเก็บวิกผมของยายแก่ใจร้ายนั่นเพื่อนของฉันที่ถูกโกนขนไปต้องเสียใจมากขนาดไหนยายแก่ใจร้ายนั่นไม่เคยรับรู้อะไรบ้างเลยครั้งนี้แหละฉันจะเอาคืนให้พวกนายเองแกมาอยู่ตรงนี้นี่เองเจ้าสำลีฉันจะจับแกโกนขนมาทำวิกแน่จริงก็เข้ามาเลยเด้ ว้ายเจ้าสำลีแกคิดจะทำอะไรนะนี่ไง เผาที่นี่ให้ย่อยยับไม่ วิกผมของฉัน เพื่อนฉันมาช่วยแล้วนายปลอดภัยแล้วนะถอยให้ฉันหน่อยดิฉันจะตัดเหล็กไปแล้วออกไปจากที่นี่กันเจ้าแมวขี้เลือนนั่นแกจะต้องชดใช้ ไปไปโรงพยาบาลบ้ากันฉันไม่ได้บ้านะหมอ
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ